ออกอากาศพร้อมกันได้ที่อีกหนึ่งช่องทางที่ Facebook Live นะคะ และในช่วงนี้ไปชมตัวอย่างที่จะได้ชมในวันนี้กันก่อนค่ะ Slow Love Farm สวนเกษตรผสมผสานของเกษตรกรที่จังหวัดสุโขทัย เริ่มต้นจากการปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคเองในครัวเรือน ก่อนเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ในปัจจุบัน พาไปชม Slow Love Farm ของเกษตรกรที่จังหวัดสุโขทัยกันต่อนะคะ ที่เริ่มต้นทำการเกษตรเพราะว่าต้องการให้คนในครอบครัวได้มีสุขภาพที่ดี จากการได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพ ปราศจากสารพิษก่อนค่ะ จากนั้นกิจการก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนปัจจุบันเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนสนใจได้เข้าไปศึกษาค่ะ
แล้วก็ปล่อยน้ำออกจากนาข้าวเข้าสู่ร่องน้ำที่เป็นแปลงผลไม้พอเป็นแปลงผลไม้ในนี้จะมีปลาอยู่
ด้วยวัยเพียง 25 ปี นายอนุสรณ์มีบุญ เกษตรกรที่อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย จึงถือเป็น Young Smart Farmer ของจังหวัด เพราะประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรแบบผสมผสาน ตามศาสตร์พระราชาที่รู้จักกันในชื่อ Slow Love Farm เพราะเป็นฟาร์มที่เกิดและเติบโตด้วยหยาดเหงื่อ รวมไปถึงความรักของคนในครอบครัวอย่างช้าๆ ซึ่งเริ่มจากการปลูกเพื่อให้แม่ที่ป่วยอยู่ ได้กินของดีไม่มีสารเคมี และค่อยๆนำเอาผลผลิตที่เหลือออกไปขายสร้างรายได้เรื่อยมาค่ะ ภายใน Slow Love Farm อนุสรณ์จัดสรรที่ดินเพื่อเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชหลายชนิด เพื่อให้มีรายได้หมุนเวียน ทั้งในแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนและตามฤดูกาล และยังเปิดให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับก็เปิดให้บริการสำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ เรามีฐานการเรียนรู้เนี่ยอยู่ประมาณ 6 ฐานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนการทำปุ๋ยหมัก การ เลี้ยงดูพืช การ รักษาพืช การเลี้ยงดูสัตว์แบบประณีตอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ แต่ว่าก็ขอเป็นช่วงเวลาราชการ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยหน่วยงานราชการทั้งในจังหวัดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็เข้ามาศึกษาดูงาน โดยการนำเกษตรกรเข้ามาอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเรื่อยๆ
นอกจากจะผลิตสินค้าเกษตรแล้ว อนุสรณ์ยังนำสื่อสังคมออนไลน์มาใช้สนับสนุนการขาย ด้วยการติดต่อหรือเผยแพร่สินค้ากับผู้ซื้อหรือผู้บริโภคด้วย ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรประสบความสำเร็จในอาชีพได้อย่างยั่งยืนค่ะ ด้วยความทุ่มเทของอนุสรณ์นะคะ ก็ทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็นเกษตรกรดีเด่นในสาขาไร่นาสวนผสมของจังหวัดสุโขทัยประจำปี 2560 ด้วยล่ะค่ะ